กลับอันนี้
ไปแล้วตะวันเบิดแล้วทุกคน
กับป้าตอง
ตะวันไปจากเราแล้ว
เขาไปกินข้าวมังนั่น มองไฟน่ะเห็นปะเขาเปิดไฟนั่นแหละ
ใช่เออ
ถ้าเขายางตรงมาเลยมันจะจะจะมังนี้ละ
จำตรงนี้แมันบ่
จ้าคะแนน
ไปไปดิเขาต้องยางเลาะไปจากตรงไหนวะรถเราอยู่ตรงไหนวะต้องทะลุเข้าไปในอุโมงค์เหมือนเดิมนี่มา
เขายาง ลง แมนกลับมังก็
ไป ไปมันจะมืดเดี๋ยวไปบ้านนี้ก่อน ไปทุกคนพาเดินต่อ
มานั่งกินนี่มึงเนี่ย ที่ที่เขาบอกว่ามันจะได้ได้ที่นี้จะได้ส่วนลดถ้าว่าต่อไปที่ว่านี้ไปสมัครใช่ไหมปุ๊บกับกับตรงเนี้ย
มืดแล้ว อ่าฮะ
สามสิบสามอ่ะทีนี้บอกว่าอ๋อบาร์บอน่ะ ที่นี่นะแม่กินเลยก่อนพันกว่าบาทแต่มึงนี่ละ
<laughs>
อยากให้พี่เห็นราคาอาหาร
มันบ่หกก็อยู่บ่ได้ละเพราะว่า
มา ถ่ายรูปกันหน้ากล้องดีๆงามเนี่ยเนี่ยมันสวยนะเนี่ยมันสวยนะเนี่ยดูแบบนี้นะมีต้นไม้นะ
สวย นี่เราก็หันมาตรงนี้ เราก็หันตามเขามา ว้าว เป็นไงไปแล้วไอ้นั่นน่ะ ไอ้
พระอาทิตย์ว่ะ
มันเหลือแต่แสงสีทองของตะวันแล้วล่ะ แสงสีทองของตะวัน ทรายติดรองเท้า
ซ้ายสิ
ทรายติดรองเท้าเรา
ถ่ายรูปมันสิกับงามนี่นี่
เนาะ
ข้าวพ่อใหญ่มา เขาเขาจัดสวนดีนะพี่
สวยงาม จัดแบบอลังการงานสร้างเลยเลยสวนเขา สวนเขาแบบสวยงามอลังการงานสร้างเลยทุกคน
ได้บอกว่ากำมะลาสวยนะ
ไม่แพ้ที่ไหนเหมือนกันเลยเนาะ
ใช่ ยางหนึ่งเขาจะไปยางลงเหมือนเราด้วย
อืม วันนี้ได้น้องนีนะคะเป็นตากล้องให้เป็นไกด์นำเที่ยว
อันนี้เหมือนจะทำแบบจริงนะกษัตริย์เนาะ
สวยนะ
ทะเลก็มีทะเลก็มีพญานาคด้วยค่ะพี่น้อง
เป็น อันนี้พญานาคเป็นรูป เขาเรียกภาพอะไรนะอย่างนี้
วันเพ็ญ
เอ๊ะนะ ฮัลโหล
เขาเขาไปอาบน้ำ
ไปอาบน้ำแล้วลูกมันเอามาอย่างผ้าตามาเนาะ มันเอาอย่างผ้าตามาบุ๊ ก็เรียกลูกคนไปอาบน้ำนะ
หัวติดตายนะว่าแค่เพื่อนดู
ฝรั่งน่า น่ารักมากลูกฝรั่ง
ทำไมพี่บนไทยรูปแบบสีของเราพี่คนไปแคบเอาเห็นไหมกำมะลาอินเตอร์คอนเห็นไหม
เนาะ อืม
คือคือรถแบบนี้มันจะเป็นของของภาคใต้ไง
เออ
รถที่เป็นนั่นเสียรถที่เป็นโค้งใหม่นั่นเสียใช่
สัญลักษณ์ เขาเรียกว่าสัญลักษณ์
อันนี้เหมือนกันแต่คือมันจะเป็นอะไรที่ว่าเป็นสัญลักษณ์ของ
อืม
ของภูเก็ตของกำมะลา
เก็บ อาหารใต้
ของภูเก็ตใช่อาหารใต้นี่ก็มีหลาดใหญ่
อาหารใต้อย่างนี้
ใช่ก็มีโอโอเอ๋วหมูค้อง
เออ
โกปี
เออโกปิ๊บเตี่ยม
อะไร อืม
เป็นอาหารใต้เป็นนี่ไงพวกเค้กพวกอะไร
จ้ะ
ผลิตภัณฑ์ภูเก็ตไทยหัว ในหัวในหัวนะนะที่เขาเรียกนะพวกในหัวเนาะ เนี่ยถ้าไม่ถ้าไม่มีคนที่รู้จักจริงๆอ่ะเราไม่มีโอกาสได้เข้ามาเด้ใช่ไหมน้องนี้ จะเข้ามาได้ยังไงอ่ะเราไม่ได้มาเช่าเราไม่ได้มาเป็นลูกค้าดื่มลูกค้า ทานอาหารใช่ไหม เออ เป็นลูกค้าที่มาเช่าโรงแรมนอนอย่างนั้นเออเราก็มีโอกาสได้ถ่ายทำแต่นี่เราไม่ได้เป็นลูกค้าแบบนั้นแต่ก็ถ้าเรามีคนรู้จักมันก็โอเคอ่ะ ใช่ไหมเรามาสั่งดื่มสั่งอะไรบ้าง ทานอะไรนิดหน่อยเราก็สามารถ อ่าทัวร์ถ่ายตรงนั้นตรงนี้ได้คือเขาก็อนุญาตแต่ถ้าเราไม่ได้มาเป็นลูกค้าเลยสักอย่างอยู่ๆจะเข้ามาถ่ายเลยมันน่าเกลียดไหมทุกคนมันก็น่าเกลียดนะนะเออ ที่นี่กับพอดีว่าอะ เราก็ยังดีว่าเรามีคนรู้จักเยอะแยะมากมาย อืม เรามีคนรู้จักเยอะแยะมากมายพาไปถ่ายพาไปทำนู่นนี่นั่น อ่าน้องนีก็เป็นคนที่ อ่าย้ายมาทำงานราชการอยู่ที่นี่เนาะ อ่า ไหนของเราอ่ะ ไหนของเราคะ
รถคันนั้นมันบาง
อืม
ใช่ใช่ปะไม่เคยที่ใจได้แล้วปะ
หารถเจ้าของบ่พอ
รถขนาดเออมันเขาบังไง รถเขาบัง
<laughs>
มันก็จะมองไปเห็นเบนซ์เลยนะ
เดี๋ยว โอเค
ไปเจเจอเบนซ์นะ
อืม ไปปฏิก็จะไปคอนโดของน้องนีแล้วก็เดี๋ยวน้องนีก็จะไปส่ง ที่ป่าตองนะคะทุกคน วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องมากที่ดูแล take care ตรงนี้นะคะ ไป stop ก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายได้เจอกันคลิปหน้าค่ะ